การเทรดที่ดีไม่ใช่แค่การเปิดออเดอร์ แต่ต้องรู้จักตั้ง Stop Loss และ Take Profit ให้เหมาะสมค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการตั้งค่า เอส แอล และ ที พี ผ่าน เอ็ม ที ไฟว์ กันค่ะ หลังจากที่เปิดออเดอร์บน เอ็ม ที ไฟว์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้แตะที่เส้นประออเดอร์ เพื่อเปิดเครื่องมือตั้งค่า เอส แอล และ ที พี ค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่ม เอส แอล ด้านล่าง จะมีเส้น Stop Loss ออกมาค่ะ ลากจุดที่ท่านต้องการตั้ง Stop Loss เพื่อป้องกันความเสี่ยง เมื่อกำหนดจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดที่ลูกศรสีฟ้า และกดปรับเปลี่ยนที่ด้านล่าง เพื่อยืนยันตำแหน่ง Stop Loss ของท่านค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการตั้ง เอส แอล ค่ะ ส่วนวิธีการตั้ง ที พี หรือ Take Profit ก็คล้ายๆกันนะคะ แตะที่เส้นประออเดอร์เพื่อเปิดเครื่องมือตั้งค่า เอส แอล และ ที พี แบบเมื่อสักครู่ กดที่ปุ่ม ที พี ด้านล่าง จากนั้นจะมีเส้น Take Profit ออกมาค่ะ ลากจุดที่ท่านต้องการตั้ง ที พี และกดที่ลูกศรสีฟ้า กดปรับเปลี่ยนที่ด้านล่างเพื่อยืนยันตำแหน่ง Take Profit ของท่านค่ะ เพียงเท่านี้ ออเดอร์ของเราก็จะมีทั้งจุด Stop Loss และ Take Profit ที่ตั้งไว้ พร้อมสำหรับการบริหารความเสี่ยงค่ะ